ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ 39 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
สสังขาริกจิตคือจิตที่มีผู้อื่นชักชวนให้กระทำการที่เป็นบุญหรือบาปนั้นๆย่อมไม่อาจที่จะได้รับผลกรรมเต็มที่เปรียบได้กันกับในกรณีของพระองคุลีมานเทศที่ถูกอาจารย์ในสำนักหลอกให้ออกมาฆ่าชีวิตผู้คนพระองคุลีมานเทศจึงสามารถที่จะบรรลุอริยธรรมชั้นสูงสุดได้ในที่สุด แต่หากเป็นอสังขาริกจิตคือจิตที่หาได้มีผู้ใดมาชักชวน ให้ก่อกรรมดีหรือกรรมชั่ว ผลที่คนผู้นั้นจะได้รับย่อมได้รับอย่างเต็มที่เช่นในกรณีของพระเทวทัตที่มีคิดที่จะเอาชีวิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าและได้กระทำอนันตริยกรรมเองอีกด้วยทำให้ท้ายที่สุดจึงตกไปสู่นรกอเวจีอันหนึ่งประวัติโดยย่อของอุบาสกที่น่าชื่นชมยกย่องลำดับถัดมาคือบุตรของนายทรุสากติกะเป็นผู้ที่มีใจมั่นคงในคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะกระทำการสิ่งใด ในตอนเริ่มต้นการกระทำนั้นๆเขาจะระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าและในเวลาก่อนที่จะนอนหลับหรือเมื่อยามตื่นนอนก็จะระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นกัน เรื่องของคนผู้นี้มีอยู่ว่ายุคสมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์ ได้มีเด็กที่น่าสนใจอยู่สองคนเด็กคนหนึ่งเป็น บุตรของบุคคลผู้มีสัมมาธิหรือผู้มีความเห็นชอบเห็นอริยสัจสี่กล่าวคือเห็นถูกต้องตามครรลองคลองธรรมเช่นเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มารดาบิดาเป็นผู้มีคุณเป็นต้น ส่วนเด็กอีกคนหนึ่งเป็นบุตรของบุคคลที่เป็นมิจฉาธิหรือเป็นผู้มีความเห็นผิดจากครรลองคลองธรรมเช่นเห็นว่าบาปบุญนั้นหามีไม่ ทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่วมารดาบิดาหาเป็นผู้มีคุณไม่เป็นต้น เด็กทั้งสองคนนี้มันจะมาเล่นตีลูกคลีอยู่ด้วยกันเป็นประจำและเด็กที่เป็นบุตรของบุคคลที่เป็นสัมมาธิทุกคราที่ก่อนจะเริ่มทอด ลูกคลีเขาได้ระลึกถึงพุทธานุสติคือระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ก่อนที่จะเอ่ยออกมาว่านโมพุทธัสสะอันมีความหมายว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า จากนั้นจึงถอดลูกคลี ส่วนเด็กผู้ที่เป็นบุตรของบุคคลที่เป็นมิจฉาธิ จะระลึกถึงเฉพาะคุณของพวกเดียรถีย์หรือนักบวชนอกศาสนาพุทธแล้วกล่าวออกมาว่านโมอรหันตานังซึ่งมีความหมายว่า ขอนอบน้อมแด่พระอรหันต์ทั้งหลายที่หมายถึงพวกของเดียรถีย์หาใช่พระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาแล้วเขาจึงทอดลูกคลี ในระหว่างเด็กทั้งสองคนนี้นั้นเด็กที่ทอดลูกคลี แล้วชนะทุกครั้งกลับเป็นบุตรของบุคคลที่เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ร่ำไป ในขณะที่เด็กผู้เป็นบุตรของบุคคลที่เป็นมิจฉาทิก็พ่ายแพ้อยู่ทุกคราอยู่อย่างนี้นี่จึงทำให้เด็กผู้เป็นบุตรของบุคคลที่เป็นมิจฉาทิ ที่เห็นการกระทำของเด็กผู้เป็นบุตรของบุคคลที่เป็นสัมมาทิก็เกิดความคิดที่ว่า เพื่อผู้นี้มาจะท่องออกมาว่านะโมพุทธัสสะแล้วทอดลูกคลีเอาชนะเราได้ทุกครา ต่อจากนี้เราจะกระทำแบบเขาบ้าง เมื่อเขากลับไปยังเรือนจึงได้ฝึกหัดระลึกถึงพุทธานุสติตามแบบที่เพื่อนของตนได้กระทำมา เวลาผ่านไปจนอยู่มาวัน หนึ่ง นายทารุสากติกะผู้เป็นบิดาของเด็กที่เป็นสัมมาทิฏฐินั้น ได้เทียมเกวียนแล้วขี่ออกไปเพื่อที่จะหาฟืนโดยเขาได้พาบุตรของตนไปในป่าด้วย ต่อมาเมื่อเขาได้ตัดฟืนและขนมาจนเต็มคันรถแล้วก็ขี่เกวียนกลับมา แต่พอมาถึงภายนอกของกรุงราชคฤห์ก็เป็นเวลาเย็นพอดีจึงพักเกวียนอยู่ในที่ไม่ห่างจากป่าช้าเท่าใดนัก แล้วปล่อยให้วัวออกไปเดินหาน้ำและอาหาร ส่วนตัวเขาเองก็จัดการเตรียมอาหาร ในตอนนั้นเองที่วัวของนายทารุสากติกะที่ถูกปล่อยให้ไปหาอาหารเองอยู่นั้นได้เดินเข้าไปในกรุงราชคฤห์จนปะปนกับฝูงวัวที่กำลังพากันเดินกลับเข้าเมืองกันในเวลาเย็นเวลาผ่านไปนายทารุสากติกะไม่เห็นวัวของตนที่ปล่อยไปหาอาหารจึงเริ่มตามรอยเท้าวัวของตนเข้าไปในเมืองจนเมื่อเขาได้พบเข้ากับวัวของตนเองแล้วจึงกำลังจะจูงวัวของตนกลับออกไปยังนอกเมืองแต่ขณะที่เขากำลังจะเดินออกไปพ้นประตูเมืองอยู่นั้นเอง ประตูเมืองได้ปิดลงเสียก่อนทำให้เขาไม่สามารถออกไปแจ้งสถานการณ์ให้บุตรของตนเองได้แล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองบุตรของเขาก็กำลังนั่งอยู่เพียงลำพังบนเกวียนที่บรรทุกฟืนอยู่เต็มคันรถ ต่อมาเด็กผู้นี้จึงทำได้แค่คลานเข้าไปนอนข้างใต้เกวียนที่บรรทุกฟืนเต็มไปหมดนั้นเอง